เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในแคมป์คนอื่นเช่นเคยครับ และบอกเลยครับว่าเซิร์ฟที่ผมอยู่เนี่ยมันก็มีการรวมเซิร์ฟด้วยนะ และแคมป์นี่บอกเลยว่าน่าจะเป็นแคมป์อีกเซิร์ฟหนึ่งอะแต่ว่าผมยังไม่เคยเจอเลยนะ แต่ก็มาเราก็น่าจะนัวครับวันนี้เนี่ย เพราะว่าแคมป์นี้ก็ยังไม่เคยเจอเราไงก็ น่าจะยังไม่เคยแบบเจอบุกบ้านแบบผมนะ นี่ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยจะนัวหรือเปล่า และผมจะหาบ้านอยู่ได้ไหม เราก็ต้องหาบ้านด้วยครับ ไม่รู้ว่าจะมีบ้านให้เราเล่นเปล่านะ นี่เราก็ต้องหาบ้านดีๆ เดี๋ยวมา ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมเลยครับ และเราก็อยู่กับชื่อใหม่ด้วยนะ จากชื่อจอมมาที่คนแบบว่าคนจำได้แบบเยอะๆเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นชื่อใหม่แล้วไงก็ น่าจะเนียนครับ น่าจะแบบไม่มีใครจำได้อะ อะไรก็เนียนๆเลย เดี๋ยวมา เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ขอไปหาบ้านหน่อยแล้วกันครับ ไปหาบ้านดีๆเลยก็ไปบุกกันนะ ไป ตอนนี้เจอคนครับ โอ้ยใจเย็น แล้วก็ต้องยิงสักหน่อย เพราะว่าถ้าผมยิงไปเนี่ยคนก็จะรู้ครับว่ามีคนบุกมาในแคมป์นะ เขาก็จะได้ล่าครับ แล้วก็จะได้นัวหน่อย แล้วไปครับ แล้วก็วาร์ปต่อไปหาบ้านนะ มา ตอนนี้ก็เจอเลยครับ และบอกเลยครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเราเล่นได้แน่นอนนะ เดี๋ยวไปแล้วก็เปิดเลยนะ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนล่าผมเลยครับ เมื่อกี้ก็เห็นเลยนะ แต่ก็มา แล้วเข้าไปเลยจ้า แล้วมาดูกันครับว่าผมจะรอดนานปะหรือว่าจะตาย นี่ และแคมป์นี่คือผมยังไม่เคยเจอด้วยนะ ไม่รู้ว่าเราจะเล่นไหวหรือเปล่า ตอนนี้แต้มผมนี่มันก็น้อยด้วยครับ มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ บางคนนี่คือจะไป 50,000 ละ ไป 5-6 หมื่นอะแต่ผมก็ยังเพิ่งเข้า 40,000 เองครับตอนนี้เนี่ย มันก็พอเล่นได้ครับ แต่ว่า พอเราไปเจอคนแบบแต้มเยอะๆเนี่ยเราก็ยิงไม่เข้านะ นี่ แล้วมาครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนบ้านได้ละ แล้วก็มีคนมาแล้วด้วย และก็ร่วงไป เอ้า นึกว่าร่วงครับเมื่อกี้เนี่ย โอเค เดี๋ยวก็เปลี่ยนอุปกรณ์เลยครับ เป็นอันนี้ แล้วก็แค่นี้พอ ไป เดี๋ยวก็รอคนโถมเลยครับ เดี๋ยวก็มาแน่ มาแล้ว อันนี้คนเดิมเลยใช่ปะ นี่ไง ตอนนี้คนเดียวครับ เดี๋ยวก็ต้องเรียกกำลังเสริมมาแน่นอนอ่ะ นี่ ตอนนี้ก็น่าจะลองแบบว่าล่าผมคนเดียวก่อนนะ เดี๋ยวก็ถ้าล่าไม่ไหวก็น่าจะเรียกคนมาเนี่ย เดี๋ยวก็มาครับ แล้วก็น่าจะอยู่ได้ยาวๆ เพราะว่าผมก็อยู่บนนี้ครับ นี่ แต่ไม่รู้ว่าคนจะยิงผมได้เปล่านะ จากข้างล่างเนี่ย RICHMAN SHOP โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Undawn ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองเป็นไหนๆ สามารถเติมผ่านเว็บใช้แค่ UID พร้อมเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมาย และพิเศษสุดกับระบบผ่อนชำระสูงสุด 10 เดือน จะเติมหนักแค่ไหนก็สบาย เติมคุ้ม เติมไว เติมได้ 24 ชั่วโมง สามารถติดตามช่องทางสั่งซื้อและเพจได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ เอาเว้ย ดูดิ นี่ไง จะขึ้นมาไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าผมพังไปแล้วครับ นี่ บอกเลยว่านัวแน่ครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้ก็ไม่ใช่เซิร์ฟนี้เด้แคมป์นี้ก็ยังไม่เคยเจอผมนะ เอาดิ ตอนนี้ต้องระวังอย่างเดียวก็คือ snipe เพราะว่าถ้าเป็นปืนกลนี่คืออะไรก็พอปั๊มยาได้อยู่นะ แต่ว่า snipe นี่คือบางทีเม็ดเดียวนี่ร่วงครับ มาเลยวะ ตอนนี้เริ่มมีหลายจุดครับ จุดสีแดงเนี่ย อะไรก็ต้องระวังตัวหน่อย เพราะว่าเราก็มาคนเดียว โอ้ยโอ้โหย คนนี้เกือบตายอ่ะ แต่ก็รอดไป แต่เอามาครับ ตอนนี้ก็หลายคนมากนะ reload แป๊บหนึ่ง ตอนนี้คนเริ่มมาครับ ผมว่าน่าจะ 5-6 ตัวได้อะตอนนี้นะ มาดิ มาแล้วว่ะ โอ้ย แล้วก็ร่วงไป เอ้า แสดงว่าติดคลีครับ เมื่อกี้เห็นเลือดเยอะเลยก็ อยู่ๆก็ร่วงนะ สวย แล้วใครยิงผมวะ ตอนนี้ก็เริ่มหลายคนครับ คนก็น่าจะเริ่มรู้แล้ว ว่าไอ้นี่มันของจริงอะไรอย่างนี้ นี่ไงโฮ้ย ระวังครับ ข้างหลังก็ยิงได้นะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันก็มีเนินครับ มันไม่ได้สูงมากอะ หมา เกือบตายครับ มาดิ นี่ บอกเลยครับว่าก่อนที่มันจะรวมเซิร์ฟเนี่ย คนในเซิร์ฟ4ก็ น่าจะรู้กันหมดครับว่าผมบุกบ้านยังไงเนี่ยเขาก็เลยแก้ทางครับ นี่ผมก็เลยบุกบ้านยากนะ แต่พอแบบว่ามารวมเซิร์ฟอย่างนี้เนี่ยก็เริ่มง่ายเลยครับ เพราะว่าบางคนที่แบบยังไม่รู้ไง อาจจะยังไม่เคยเจอเรานะ นี่ อย่างเช่นบ้านอย่างนี้เลยครับ แล้วก็อยู่ได้ยาวๆนะ โว้ย เห็นคนว่า อยู่บนที่จอดรถครับบนนี้เนี่ย ดูดิ โอ้ย ข้างนอกก็มีว่ะ หลายคนแท้ เอาว่ะ แล้วผมจะรอดไหม และบ้านนี้บอกเลยครับว่าไม่มีที่กำบังเนี่ย น่าจะเล่นยากครับ ผมอยู่บนนี้ก็จริงนะแต่ว่ามันโล่งมากอ่ะ มันแบบว่าแทบจะแอบไม่ได้เลยแล้วก็ต้องหนีกระสุนอย่างเดียวอะ มา SVD ครับโว้ยดูดิ จังหวะนี้ SVD กับไบสัน แล้วใครจะรอดโอ้ย โอ้ร่วงปะ มองไม่ทันอะแต่ก็เมื่อกี้เห็นเลือดหมดหลอดเลยนะ เป็นไงล่ะ มาแล้ว ยิงยากว่ะ เพราะว่าผมก็จะเปิดรูไม่ได้ครับไอเพดานนี้เนี่ย ถ้าผมเปิดเยอะคนก็สามารถจะยิงผมได้เยอะนะ มันก็จะได้มีหลายทางไง นี่เอาอีกสักหน่อยแล้วกันครับ โอ้ย ใจเย็น โอ้โหคนที่สาหัสเลยนะแต่ผมก็ด้วยครับ เราไม่วัดดีกว่าเพราะว่าเราตายก็ตายเลยนะ โอ้ย อะไรก็ร่วงไปนึกว่าจะไม่ร่วงละ ยิงไปเยอะมากอะ ตอนนี้ถ้าผมเจอแบบคนแต้มน้อยก็พอยิงได้นะ โอ้โหไม่ตาย บางคนที่แต้มเยอะยิงไม่เข้าเลยครับมันก็ต้องแบบแต้มเท่าๆกันน่ะ มาที่เดิมครับ บนลานจอดรถ เอาไปดิ แล้วก็ใบสั่นนะ ใบสั่นระยะไกลก็พอยิงได้อยู่ แต่ก็ ต้องจุกหน่อยครับเพราะว่าSVD นะที่เราเจอเนี่ย เฮ้ยสองคน เอาดิ โอ้โหตอนนี้ในมินิแมปนี่จุดสีแดงอย่างเยอะอ่ะผมว่าน่าจะเป็น10คนได้อ่ะโอ้ย ดูดิ โผล่นิดเดียวนี่คือเกือบตาย ว้าแต่ก็ยังรอดอยู่โอ้ย ใจเย็น เอาดิยิงขาได้ครับ ว้าโอ้โห ตอนนี้เริ่มหลายรูเลยครับ ยิ่งรูเยอะเนี่ยเขาก็ยิงผมได้เยอะนะ และก็เอาไปกิน โอ้ย เมื่อกี้เห็นคน นี่ผมต้องแบบต้องก้มอย่างนี้ตลอดเลยนะ ไม่กรอหายครับ ยิงได้ไหม ถ้าผมไม่ก้มนี่คือหัวแตกแน่นะ มาตอนนี้ผมเอาระเบิดควันมาครับมาดิ เพราะว่ามี snipe เราเล่นผมอยู่ แล้วก็ต้องปา smoke นะ แล้วมาสิ พร้อมบวก แล้วก็มีโล่ให้เราละ เอา โอ้โห แล้วมันก็อยู่แบบอยู่ได้แป๊บเดียวอ่ะ เฮ้ย ตอนนี้เจ็บมากครับ จังหวะนี้เราต้องเอาให้ตายเลยนะ โอ้โห โอเคแล้วก็ร่วงไป เมื่อกี้กระสุนได้หลายทางมากอะไปต่อนะ ปาสโมกเลยจ้า บอกเลยว่าเรายังอยู่ดี มาปะ เฮ้ย เป็นไงล่ะผมยืนได้ครับเพราะว่าปาสโมกแล้ว นี่ไง ถ้าไม่มีสโมกนี่คือยืนแทบไม่ได้อะ โอ้ยโอ้ยใจเย็น โอเค โอ้ย SVD นี่เยอะจริง ผมว่าน่าจะรอบด้านนะตอนนี้เนี่ย แต่ว่าถ้าผมโดนนี่คือเราก็ต้องจูครับ แล้วก็โอ้ย นี่ไงร่วงไปเดี๋ยวก็จะไม่ร่วงแล้ว ดูดิเยอะจริงอะ ทางไหนก็มีตอนนี้เนี่ย วะ แต่ก็ยังไหวครับ เฮ้ย นี่ไงร่วงไปสไนด์เราเล่นเราแน่นอนนะ แต่ก็ร่วงไป มาข้างหลังนี่หลายคนมากอ่ะ ดูดิ แต่ผมจะโผล่ไปนานไม่ได้ครับเดี๋ยวหัวแตกแน่นะ เราก็ต้องแบบว่าต้องสแนปยิงอ่ะ ยิงแล้วก็นั่งนะโอ้ย ทางไกลก็มี ตอนนี้ก็เหลือแค่นาทีครึ่งครับ และเวลาก็จะหมดเลยนะ และก็ร่วงไปโอ้ยโดนว่ะ มาสโมกต่อ แล้วก็จะได้ยิงเล่นหน่อยครับผมจะได้ยืนนะ แล้วก็หลายคนจริง ดูนะปึ๊บ นี่ไงต้องอย่างนี้ อ๋อ ยากว่ะ แต่ก็โอ้ย สาหัส โอ้โหยแล้วก็เรียบร้อยครับผมว่าน่าจะขึ้นจากบ้านข้างๆแล้วนะ มันจะมีบ้านสูงกว่าบ้านนี้ครับ ผมว่าเขาก็น่าจะไปขึ้นบนบ้านนะ แล้วก็น่าจะมายิงผมเนี่ย มันก็จะมีบ้านที่สูงกว่านะ ไปแต่เราก็ตายสักทีหนึ่งครับ วันนี้ก็นัวอยู่นะ กว่าจะตายก็ผมอยู่นานมากอะ่ะ เมื่อกี้น่าจะเหลือไม่ถึงนาทีวะก่อนที่มันจะเด้งนะ แล้วก็ตายพอดี โอเคเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับเวลาก็เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนไปละ